คำเตือนอย่ากดลิงก์บนโซเชียลต่างๆ ที่เขาส่งมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรา พ่อเรา พี่เรา น้องเรา ส่งมาให้ทางโซเชียลต่างๆ ห้ามกดโดยเด็ดขาดอะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ล่ะ จะทำยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ครูหนึ่งสอนดีนะครับ มีหลาย ๆ ท่านโดนถูกเตือนมาตลอดว่า อย่ากดลิงก์ที่มันมาทางช่องทางแชทของเรา ไม่ว่าจะ ไลน์ หรือว่า Facebook หรือว่า Messenger อะไรต่างๆนะครับ มีลิงก์เกิดขึ้นมากมาย เราห้ามกดโดยเด็ดขาด ดังนั้นเราอยากรู้มากๆเลยครับว่าไอ้ลิงก์ตัวนั้นน่ะมันมีข้อมูลอะไร วันนี้มีวิธีแนะนำดีๆมาบอกครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าลิงก์ตัวนั้นน่ะมันมีอะไร โดยที่เราสามารถกดดูได้แบบที่เราไม่ติดไวรัสและไม่ถูกแฮ็กแน่นอน ในคลิปนี้นะครับครูหนึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ part แรกจะเป็นของ Android part ที่ สอง จะเป็นของ iPhone ใครที่ใช้ Android และ iPhone ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจาก Facebook สามารถนำไปใช้กับแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี Twitter หรือว่า Messenger ของเรานะครับ เราก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยครับ เปิด Facebook ขึ้นมาครับ มีใครก็ตามนะครับ ส่งลิงก์มาให้เราแบบนี้ ให้เราไปที่คำข้อความนะครับ อย่ากดที่ลิงก์โดยเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดที่ลิงก์เนี่ย มันจะเด้งไปเปิดเว็บให้เรานะครับ ซึ่งมันจะมีการเชื่อมโยงที่ Facebook เราด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะเสี่ยงถูกแฮ็กหรือว่ามีไวรัสติดเข้ามาที่เครื่องเราได้ ดังนั้นให้เรามากดตรงข้อความนะครับ กดค้างไว้ที่ข้อความ แล้วเขาจะมีคำว่าคัดลอกข้อความ แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับ กดปุ่ม Home ออกไปครับ แล้วให้เราไปที่ Google Chrome ของมือถือเราครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ให้เราไปที่มุมขวาบนครับ กดไปที่จุดสามจุด แล้วให้เรามาเลือกตัวนี้ครับ แถบใหม่ที่ไม่ระบุตัวตน ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะเป็นหน้าดำๆแบบนี้นะครับ แล้วให้เราไปที่ช่องค้นหาของเขาครับ แตะไปที่ช่องค้นหาครับ แล้วกดค้างไว้ เลือกวาง มันจะมีข้อความของเขาติดมาด้วยนะครับ ทีนี้เราจะไปที่เว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ เราก็เลื่อน cursor ตัวนี้ครับ กดเลื่อน เลื่อนไปครับ เพื่อไปลบคำข้อความของเขาออกนะครับ อ่า เนี่ยครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลบออกไป มันจะเหลือแต่เว็บไซต์ของเขา เมื่อเหลือแต่เว็บไซต์เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดที่คีย์บอร์ดครับ ไป มันจะสามารถเปิดเว็บไซต์นั้นๆได้นะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ตัวอย่างนะครับ เป็นเว็บไซต์ของครูหนึ่งสอนดีเองนะครับ อันนี้ทุกคนสามารถเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีไวรัสไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ข้อมูลดีๆทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเข้ามา โดยที่ถ้าเราเปิดแบบนี้เนี่ย ไอข้อมูลต่างๆที่เว็บไซต์ที่มันแปลกปลอมในโซเชียลต่างๆเนี่ยมันจะไม่ฝังไปที่บัญชี Gmail หรือฝังในที่มือถือของเรานะครับ อันนี้คือข้อดีที่ครูหนึ่งมาแนะนำนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นโหมดไร้ตัวตนนะครับ ให้เปิดแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะออกจากโหมดไร้ตัวตนทำยังไง ให้เรามากดตรงนี้ครับ มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ แล้วมีเลขหนึ่ง บางคนมีหลายเลขก็คือเปิดไว้หลายหน้านะครับ เราก็กดไปที่สี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ แล้วกดกากบาท นะครับ มันจะกลับมาที่หน้าตัวเดิมของเรานะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ หน้าตัวเดิมของเราทำไมเราถึงจะต้องไปเปิดไร้ตัวตน เพราะเรามีบัญชีเมลเราฝังอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดในนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์ตัวนั้นมีไวรัส หรือว่าเป็นลิงก์ที่มันจะแฮ็กได้ มันจะมาแฮ็ก Gmail เราหรือว่าติดไวรัสที่ Gmail เรานะครับ ตัวนี้นี่เอง ถึงอยากให้ทุกคนเปิดในโหมดไร้ตัวตนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในฝั่งของ iPhone กันบ้างครับ มาดูทางฝั่ง iPhone นะครับ iPhone ก็เหมือนกันครับ เราสามารถทำวิธีนี้ได้กับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากตัวแอป Facebook นะครับ ก็ไปที่ Facebook ไปที่ลิงก์ที่เราอยากจะดูครับ ห้ามกดลิงก์ตัวนี้นะครับ ให้เราไปกดตรงข้อความเลยครับ กดค้างไว้ กดคัดลอก แล้วเราปัดออกไปครับ แล้วให้เราไปที่ Google Chrome ใครอยู่ในหน้าไหนก็ตามก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถพิมพ์ในช่องค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะพิมพ์หรือปล่อยลงไปเนี่ยครับ เราจะต้องมาที่แถบด้านล่างนะครับ ในส่วนของ iPhone มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปที่กรอบสี่เหลี่ยมนี้ นะครับ แล้วไปที่แถบด้านบนนะครับ มันจะมีรูป เป็นหมวกแล้วก็แว่นตาอยู่เห็นไหมครับ มันจะต่างกับทาง Android นะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ พอกดไปตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปแตะไอ้ตรงสีดำๆเนี่ยครับ เปิดขึ้นมานะครับ มันจะเป็นโหมดไร้ตัวตนแบบนี้นะครับ ให้เราแตะไปที่ช่องค้นหาหนึ่งครั้งครับ แล้วกดค้างไว้ กดวาง เราก็กดเลื่อนไปนะครับ แล้วก็ลบไอ้ข้อความออกนะครับ เหลือแต่เว็บไซต์ นะครับ เหลือแต่เว็บไซต์ได้ไหมครับ เราก็กดที่คีย์บอร์ดได้เลยครับ ไป เว็บนั้นๆก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเว็บครูหนึ่งเองนะครับ ไว้ใจได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ อันนี้เอามาเป็นสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับไปเข้าสู่โหมดเดิม วิธีให้เราไปที่ ตัวกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กดไป นะครับ แล้วให้เราไปเลื่อนแถบตัวนี้ครับ กดไปตรงกลาง มันก็จะกลับมาสู่สภาวะตัวเดิมของเราก็คือ มันจะมีบัญชี Gmail ของเราเก็บข้อมูลในการท่องเว็บต่างๆเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็รู้ได้แล้วว่าลิงก์ต่างๆที่มันส่งมาให้เราเนี่ย มันมีข้อมูลอะไรอยู่บ้าง ตัวที่สำคัญนะครับ เราอย่าเผลอไปกรอกเอาประวัติส่วนตัวเราเข้าไปในเว็บนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักแหล่งที่มาของเว็บนั้นๆ หรือเป็นเว็บทางการเว็บถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ย โอเค อันนั้นเราก็โล่งใจได้เลยนะครับว่ามันปลอดภัย แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำในทั้งหมดนี้เนี่ย ข้อมูลต่างๆ มันจะไม่ถูกฝังอยู่ในมือถือเราแน่นอนครับ เพราะเราเปิดโหมดตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมด อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ